วันนี้นะครับเราจะมา พากย์ เค เจ The Final Raid นะครับผม สำหรับช่องที่ สร้าง เค เจ Final Raid ขึ้นมาก็ ช่องนี้เลยนะครับผมนี่ ดาเซรีเอา แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า เออใช่เพื่อน หมูปิ้งตอนนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง อ๋อเหรอ เออเรื่องนั้นก็ไม่เป็นไรเรื่องตังอะ เออแต่ว่าฉันกังวลอะ นี่มัน นี่มัน ไอคนที่เลยเคยตบเรานี่หว่า เออ เออ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า นี่ เอาจริงดิ ฉันเพิ่งซื้อมันมานะ อืม เฮ้ย อย่าพึ่งนี่ นั่น ไม่ ไม่ เฮ้ย แกกล้าทำลายโทรศัพท์ใหม่ของฉันเหรอ เออ เออไม่ น่าไปทำลายโทรศัพท์มันเลยเออ เออ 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 อืม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทุกคนลดเสียง เออ นี่กำลังล้อเล่นเหรอ ได้ ถ้าแค่น่ะ อยากเข้ามาก็เข้ามาได้เลยแต่ว่านะนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เอ๊ะเข้าไปแล้วเพื่อนอืออืออ่ะ เอ้ยไอ้นี่มันเก่งลวงตัวไว้ด้วย ส่งกองทัพอากาศมันไป ไปทับมันดีไหมเออน่าจะได้นะเพื่อน เออ นี่แก อืม อ่ากองทัพอากาศมาแล้วปูม โอเคฉันจะใช้ท่านี้แล้ว อือ อยากให้ใช้ดีนะจ๊ะ เค ที ยี่สิบซีรีส์ฮะมันใช้ท่าอะไรอ่ะเพื่อน ตาย ไฟซีซั่นได้ ตาย เอ้ยเพื่อน มันแข็งแกร่งมากเลยแล้วก็กวาดล้างด้วย เค เจ ยี่สิบสี่หนึ่ง อือ ซาโตนิกวัง เออ ตุ้ม เออ เฮ้ย ฉันก็นึกว่าจะหมดกับ พวกแกแล้วอีกนะ อ่าฮะไอตัวนี้มันดูไม่เก่งเลยนะพี่ชาย เดี๋ยวผมไปทดลองให้เดี๋ยวกัน อือ อืม เฮ้อ เอ้ยไม่เอาแล้วนะ เออ ฉัน ฉันทำเรื่องแบบนี้พอแล้ว เหรอ เออ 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 แล้วก็นะเออ ทำไมมันรู้สึก เหมือนใหม่เลย เออ เอ๊ะ แต่ว่าเป็นไปได้ไงเฮ้ย นี่แก อือ อี อือ ไป ซะ อืม เออ เอ้ย เอ้ย ฉันเบื่อกับสิ่งนี้แล้วนะ ฮะอืมเอ๊ะเอ๊ะ อันนั้นมัน ฮะ ความตายงั้นสินะ เออ อี เอ้ย
二人とも殺してやる。
ฉันจะฆ่าแก ด้วยหมัดเดียว ไม่ใช่สิสองหมัด ฉันเบื่อแล้วนะ
その声は。
อืมฉันสัมผัสได้กับบางอย่าง ฉันจะเอาจริงให้แกบาดเจ็บ ให้ดูเอง อืมอืมกระริกกึกกึก ผม ผมไม่พลาดแบบกระริกกึกกึกแล้ว เออ
そうか、ついに姿
ในที่สุด พวกแกก็โชว์ร่างจริง ซันเตนฮะพระราชา เดี๋ยว นี่ที่แก พัง พังโทรศัพท์ฉัน ฉัน อันนี้เออ ผมเริ่มพังไม่ทันแล้ว ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ล้อเล่นแต่ฉันมั่นใจงั้นก็เข้ามา เอ้ยอ๋อ
時々あの日
แกรู้
していなかった。
ว่าฉันโดนอะไรมาบ้าง ถ้าในเรื่องวันนั้น ถ้าเรื่องในวันนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วก็ ฉัน แต่ว่ามันไม่สำคัญอีกแล้วแหละ
なぜならば
ฉันจะใช้ท่านี้
終わりだからだ。
มันจบแล้ว
ケージェー
เค เจ ยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ ยี อะไรไม่แต่แฟตเวิร์ก อือ สะพายฮะอะไรนะ อันนี้คือโทรศัพท์ใหม่เป็นของขวัญให้กับนายล่ะ
したのは
อ่า แล้วก็
新しいのをくれるため。
เออ แล้วข้อความของฉันล่ะ ไม่ต้องห่วง ฉัน
データはどうなんだ。
อันนี้เรา
何でもいいから。
เออ งั้นก็มา ฮะ ไม่ ตอนนี้เคเจก็กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ไม่มีใครล้มเขาได้